ก้อย อรัชพร ระทึกโควิด ถ่ายรายการกับ ป้อง ณวัฒน์ กักตัวยกทีม ดาราสาว ก้อย อรัชพร ผวาโควิด รีบไปรบตรวจเชื้อแล้ว หลังรู้ ป้อง ณวัฒน์ ติดโควิด โพสต์ไอจี ชี้แจง ระบุ วันนี้วันที่ สิบแปด เมษายน ก้อยได้รับแจ้งว่า พี่ป้อง ณวัฒน์ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก้อย และทีมงาน ถ้าหนูรับ พี่จะรักปะ ได้ถ่ายรายการกับพี่ป้องในวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา วันนี้ก้อยได้รับเข้าไปตรวจหาเชื้อแล้วเรียบร้อย พรุ่งนี้ทีมงานคนอื่นจะรีบเข้าไปตรวจ และจะกักตัว สิบสี่ วัน ตามมาตรการ และจะตรวจอีกทีในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ ก่อนออกจากการกักตัวค่ะ ผลตรวจเป็นยังไงจะรีบแจ้งนะคะ